อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง Super Sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทางมาที่วัดหนองทุ่มบัณฑิตนะครับ มาพบคุณแม่พากันเฮ็ดอีหยังพูดจังสี่นะครับพ่อใหญ่หนวดเกิดบ่ท่าน
ไปผูกแขนมัน
เออเออเออ
ติดตลอด
เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่หยังนอนนี่
ไม่ยังยัง
พ่อใหญ่เอี่ยมเด้อครับ แต่ว่าเขียนยากยากด้วยพอผมเขียนเป็นสงบแล้วเขียนหนังสือ เราเขียนมาถึง เอออันอันอันนี้เขาเอิ้นอิหยังกับแม่
ยายแมงมุม
ใหญ่แมงมุมเด้อเราเรากำลังเฮ็ดอีหยังนี่ครับนี่
ไปผูกแขน
โอ้เห็นงามนะครับเนาะอันที่เป็นบุญเมื่อใดหรอครับคุณแม่
วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดจ้ะ
อ่าอ่าถ่ายรูปคุณแม่นะคุณคุณแม่ยังเนาะครับนี่
แม่ประสิทธิ์ศรีเมือง
เออเออพากันใส่หน้ากากแน่ประกากแน่พวกเขาเรียกไทยทำนะครับเด้อทุกแม่เด้อทุกพ่อเด้อ
มันใส่เห็นหน้า
เออ เออเออเออเห็นหน้าบันทึกไว้ให้ลูกเบิ่งแน่ว่าโอ้เป็นใส่เข้าหูจักกัน เอาเอาเอาคุณแม่เห็นหยังคุณพ่อเป็นผู้
ก็
เออมาแน่พ่อนะครับเด้อ
ก็ได้
ที่เป็นบุญนะครับ
ก็ได้สมบัติแขน
ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนได้อแม่เด้อ เออเออเห็นเห็นพระเยซูโดนไปไหนเนาะครับเห็นผมจะโดนไปไหนเนาะ
โอ้หลายปีแล้ว
อ่าเมื่อนี้พระเยซูเอ่อเมื่อพ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเด้อ ผมก็เลยขออนุญาตขอพรจากคุณแม่นะครับเด้อ เออเออเอาเอา เอา เอาเอาเสียงดังๆได้แม่เด้อ
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาควรเจ้าให้รัก ฝ่ายสินี่ฝ่ายสักสิแขนเจริญเจริญไปหา ว่าความเจ็บไข้บัดใดจะมาพาน มีแต่ความก้าวหน้าเจริญขึ้นดังฝันเด้อ
ครับผม อ่าพ่อไหนดีก็กลับขึ้นในแม่และครอบครัวคือกันเด้อครับเด้อ ให้กลับไปกลับมาเด้อ
คือกันล่ะ หาคือกันนั่นล่ะ
เออเออเอาคุณแม่คุณแม่ให้ลูกก็ได้เอา
พรใดที่เลิศพรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐก็กลับขึ้นไปใส่ลูกใส่เต้าพวกนั้นล่ะเด้
เออ ครับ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 เพิ่นเมตตาพ่อใหญ่หนวดงอกตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะครับเด้อ
อ เออหายกว่านี้หายกว่านี้เด้อดีกว่าใจให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ
ให้แฟนผู้หูสู้พ่องามนำเนาะแม่เนาะ
เอาอยู่อ่ะ เอาอยู่ เจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี ให้เมียผู้โง่ให้ได้สู้ผู้โง่เด้อขอให้เจริญเจร
ครับครับครับคิรับ
ญอ่า โชคดีโชคดี
เอ อผู้งามมันน้ำยากอีกเด้อเอาเอาเอา สำหรับตอนนี้นะครับพ่อใหญ่หนวดรู้สึกใจฟูมากๆเลยครับอิ่มบุญมากๆเลยนะครับ
ใจว่ะ
เออเออเพราะว่าเอ่อที่ผ่านมานะครับพ่อใหญ่หนวดบอกบ่เคยทำความลำบากใจให้บรรดาแม่ๆจักเทียนะครับเนาะ
จ้า
ผมมากก็ให้ความเคารพเอ่อต่อคุณแม่ทุกคนนะครับเด้อ
จ้า
สำหรับตอนนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ